สวัสดีครับกับพวกผมนะครับ AntKung นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันที่เกม Black Desert นะครับวันนี้ วันที่ 23 นะครับมิถุนายนนะครับก็มีการอัปเดต patch เข้ามานะครับ patch วันนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ นี่นะครับ มีกิจกรรมนะครับโหวตนะครับ อีก 2 อาทิตย์มันน่าจะต้องมี ตัวละครที่มัน awake เกิดขึ้นแน่นอนครับแต่ เขาก็ยังไม่บอกว่าตัวไหนไอที่โหวตนี่ผมไม่แน่ใจนะว่า มันจะเอาตัวที่เราโหวตเยอะสุดหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็โหวตไปแล้วแหละผมโหวตไอ้นี่ Invoker ตัวนี้นะครับ นี่ นะฮะ Invoker พอดีผมได้อาวุธสีแดงของไอตัวนี้มา แต่เป็นคาถาไงคาถามันใช้ก็ สืบทอดไงไม่รู้มันจะเปลี่ยนได้หรือเปล่า ไม่ได้เลยขายทิ้ง นะ แล้วก็ กิจกรรมเมลอน แรกนะครับ เมลอนนี่ก็ได้จาก การ เก็บเกี่ยวรวบรวมอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ ไปตีมอนนะครับแต่ผมตีมอนนี่ยังไม่ได้ไปตีนะครับผมไป เก็บพวกหินพวกแร่อะไรนี้ครับมันก็ได้แล้วได้มาเยอะเลยนะครับอันนี้ผมก็แลกไปแล้ว แลก ไป2อย่างแล้ว นะครับ ก็จริงๆผมว่าน่าจะแลกได้ครบแหละเพราะว่า กิจกรรมมันตั้ง10 กว่าวัน นะครับ อันนี้ก็ มีบอสใหม่มานะครับ บอสใหม่ตัวนี้นะครับ บอสใหม่ตัวนี้ชื่อกีอัตนะครับ ก็ เรา น่าจะสู้มันนะครับสามารถเข้าร่วมไปสู้กับไอ้บอสกีอัตนี้ได้ที่ เลเวล35 ขึ้นไปนะครับก็ มาวันเสาร์นะครับวันเสาร์ทุ่มถึง3 ทุ่มนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ ที่สำคัญมัน drop ของแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดอีกทีอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเก่าๆครับไม่มีอะไรนะครับ โอเคนะครับทีนี้ดูบอสใหม่นะครับตัวนี้นะครับ drop ของแดงมีของแดงมาให้ drop แล้วนะครับนี่นะครับ Abyssal นะครับ Accessory นะครับ สีแดงนะครับมีทุกตัวเลยนะครับเท่าที่ผมดูนะครับ มีทุกตัวเลย แล้วก็ตัว เครื่องประดับสีแดงเนี่ยนะครับมันได้จากการกวาดล้างชั้นสูงใน กิลด้วยนะครับของกิลด้วยกวาดล้างของกิลนะแต่กิลผมนี่แบบสมาชิกน้อยนิดนะครับก็เลยไม่ได้ไปเล่นตรงนั้นนะครับ แล้วก็อัปเดตอีกตัวก็คือ อันไหนว่า ซากปรักหักพังโบราณนะครับ เพิ่มระดับ10มาแล้วนะครับ มี นี่ครับ หินอัญมณีพิซซ่านะครับ สีด้านนะครับ สีแดงนะครับ drop แล้วนะครับ ตรงนี้ แต่ ขนาดสีส้มยังไม่เคยได้เลยนะครับ สีแดงจะได้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองกันดูนะครับ มีอะไรอีกนะครับ แล้วก็ Black Spirit อ้าวกดผิดนะครับตรงไหนวะอ๋อนี่โหมดพูดดัง Black Spirit นะครับ อ๋อพอดีอยู่ในค่ายนะครับ มันต้องออกจากค่ายก่อนใช่ไหมมันถึงจะเห็นออกก่อนออกจากค่ายนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีส่วนของรวบเอ้ยไม่ใช่อันนี้ สู้ซากหักปัง <laughs> ซากหักพังพูดผิดนะครับ มาแล้วนะครับ ก็ คือเราต้องไปเคลียร์ระดับที่เราจะเล่นนั้นก่อน1ครั้งนะครับ ถึงจะเคลียร์อัตโนมัติตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ กวาดล้างตรงนี้นะครับ กวาดล้างไอ้ บอสนะครับบอสส่วนตัวนะครับ คือถ้าเกิดใช้ อะไรนะ buff ต่อสู้ด้วยเนี่ย มันก็จะได้เร็วขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ใช้ตรงนี้นะครับ ไม่ได้เติม ตรงนี้นะครับ ส่วนมากก็ปล่อย auto ไปนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอ้อ รางวัลความรู้บอสนะครับเลเวล100นะครับ นี่นะครับ มีเลเวล100มานะครับ แล้วก็ ส่วนของขวาดล้างนะครับ รางวัล นะครับ มันจะ มีฉายา เพิ่มเข้ามานะครับ80พวกนี้นะครับนี่ โหเพิ่มมาใหม่นะครับ เพราะแต่ก่อนผมก็ไม่เคยสังเกตเหมือนกันว่ามันมีหรือว่าแต่ คือทาง patch note เขาบอกว่ามันมีนะครับ ก็มีนะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นในค่ายนะครับ ก็จะเป็นข้อความแจ้งเตือนเราต้องทำกิจกรรมของคนงานให้ทำกิจกรรมก่อนหน้านี้อีกหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นพวกตลาดซื้อขายนะครับ อัปเดตเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับ โอ้โห หมดอายุหมดแล้ว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกแก้พวก สนามรบราโมเนสนะครับ กับแก้พวก bug fix ต่างๆนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูไอ้นี่ดีกว่า นี่ซากหักพังโบราณนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ระดับ 10 นะครับ กดเลย มันใช้ 5,900 นะครับ ผมเพิ่ง 6,100 หน่อยๆ ก็น่าจะเข้าได้ ไม่น่าจะตาย โอ้โห ไม่มีคนเลย อ๋อ มันเป็นคนที่ create ห้องนี่ผมเป็นคนต้องรอสักครู่มีคนมาไหม มาแล้วคนหนึ่ง นะครับ ผมว่าคนมันเล่นกันน้อยหรือเปล่าช่วงหลังๆเนี่ย นี่คูณ 40 เลยนะ มี 1,200 มันใช้ 31 ต่อรอบใช่ไหม ก็ 1,200 ก็ได้ 4 4 3 2 ก็ 1,200 กว่าๆนิดนึงนะครับ โอ้โห ไม่มีคนเลยอะ เดี๋ยวผมปิดห้องดีกว่า เทคนิคนะครับ ถ้าเกิดมันไม่มีห้องเราก็ปิด แล้วก็ไปจอยกับห้องคนอื่น นี่ไง มันจะมี มานะครับ มันจะเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเขาไม่เตะเราออก <laughs> บางทีเขาก็จะเอาพวก CP เยอะๆนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดเรารอนานๆ เดี๋ยวมันก็จะเจนแบบ พวก AI มาช่วยเราสู้นะครับ ไปแล้วนะครับ กดไว้ก่อนนะครับ บัฟกดไว้ก่อนนะครับ มาแล้วนะครับ ผมว่ามันก็น่าจะคล้ายๆเดิมแหละ ลุมตีกัน5คนก็แป๊บเดียวนะครับ ผมว่ามันเร็วแหละ ไม่ช้าหรอก ทีนี้มาดูของดีกว่าว่า มันคูณ40ใช่ไหมว่าจะได้อะไรดีๆบ้าง ผมว่ามันก็ของเกลือๆแหละ แล้วผมเคยได้นี่นะ ผมเคยได้ของดีนะ ไอ้อะไรนะ อันเนี้ย นี่ อันเนี้ย ไอ้ก้อนหินเนี่ย ผมเคยได้นะ ก้อนหนึ่งเนี่ย เป้าหายไปเลย แต่นอกจากนั้นก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่ช่วงหลังๆผมว่ามันเปิดอย่างนี้ ได้ของดีขึ้นนะอะไรนะไอ เปิดเหรียญชาคาทูอ่ะ ผมได้ของแดงมาด้วย แต่แบบมันได้ไม่ตรงตัวไงไอตัวนั้นมันตัวที่ ผมไม่ได้เล่นเป็นหลักโอ้โหเฮ้ย ตายอ่ะ โอ้ปล่อยเมาส์แป๊บเดียว ตาย ไม่ได้วิ่งหลบคือผมปล่อยเลยไงโอ้ยมันเป็นกล่องสีแดงเลยไหม งวดนี้ แต่ผมว่ามันก็ออกเกลือแหละ เป็นเพราะเราตายด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่ได้วิ่งหลบเลย ปล่อยมันเล่นเองนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูดิ นี่ก็ยังไม่ได้อัพ เลยนะครับ เปิดสิ โอ้โห เกลือเกลือ เฮ้ยแต่ ของพวกนี้ได้เยอะขึ้นนะ เราก็ เข้าค่ายครับไปเคลียร์ของครับ แต่ว่าก็ตีแรงเหมือนกันนะแต่ว่า CP ผมมันน้อยด้วยแหละ อ๋อ นี่ไง คือแต่ก่อนมันไม่มีนะครับก็คือมันจะให้คนงานเนี่ย ทำอย่างเดิมหรือเปล่าก็ทำไปอย่างเดิมเลยจะได้ไม่ต้องไปเคลียร์นะครับ สมัยก่อนมันไม่มีไง ซื้อของนะครับ อันนี้เป็นการเล่นแบบสายชิลนะครับ ประหยัดนะครับ เคลียร์ทิ้งครับ เก็บไว้ก็ คือปกติสีทองผมก็ไม่เก็บละ มันได้ง่ายครับไอเนี้ยสีเหลืองเนี่ย ให้ คือหลอมทิ้งหมดอะ ครับ อันนี้ไม่มีนะครับ อันนี้ก็มาหลอมอันนี้ทิ้ง ไม่หลอมมันก็จะรกอะครับ ต้องหลอมทิ้งให้หมดครับ ได้สีส้มก็เก็บไว้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปเอาของใส่ลังครับ เก็บ ตัวจะได้เบาๆเวลาไปฟาร์มจะได้แบบ ได้ของเยอะๆ ก็ของก็ไม่ค่อยมีครับ <laughs> มีประมาณนี้เอง โอเคนะครับ เอาไปไหนแล้วเนี่ย วิ่งหนีวิ่งหนี โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็มาดู patch update แล้วก็ดูตัวบอสศิลาใหม่นะครับ โอ้ยตีแรงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าแล้วผม CP น้อยนะครับ CP ไม่ได้เยอะมาก เล่นเรื่อยๆนะครับ จริงๆวิ่งหลบๆก็น่าจะรอดแหละ น่าจะไม่ตายหรอก แต่ส่วนมากก็คือบางทีเล่นก็ปล่อยนะครับ บางทีทำงานด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ เราก็จะไม่ได้ นั่งดูมันตลอดนะครับ ยิ่งถ้าเกิดสู้กับพวกบอสกวาดล้างก็คือปล่อยทิ้งเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ